เปิด diff lock หลังครับ e-lock ครับ เปิด air lock หน้าครับ เปิดปั๊มก่อนครับ ล็อกครับ ล้อหน้าครับ
สี่ slow นะครับล้ออิสระครับ เมื่อตกหลุมลงไปครับ แขวนทะแยงแบบนี้ครับ ไม่รอดครับ วิธีการแก้ถ้ารอดต้องถอยแล้วก็กระแทกแรงๆครับ ถ้าไม่กระแทกไม่รอดครับ
เปิด diff lock หลังครับ e-lock ครับ
เมื่อเปิด diff lock หลังนะครับ ก็ผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดายครับ คราวนี้ก็ขับทางขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจออุปสรรคที่ใหญ่กว่านะครับ ในภาพนะครับ diff lock หลังเริ่มจะไม่รอดแล้วครับ
เปิด air lock หน้าครับ เปิดปั๊มก่อนครับ ล็อกครับ ล้อหน้าครับ
คราวนี้ก็กลายเป็น diff lock หลัง diff lock หน้านะครับ แล้วก็ผ่านอุปสรรคไปอย่างเงียบๆนะครับรถไม่ช้ำครับ ร่วมสนับสนุนช่องบกวิเชษ YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เสื้อยืด หมวก สติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ ราคาย่อมเยา ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ บี เอ็ม ยู ห้าหกสี่เจ็ด แซด